All New Camry ครับ คันนี้นะ สองจุดห้า Hybrid Navigator นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถป้ายแดงมือเดียว มาพร้อมหลังคาสลูปนะครับ ราคาพิเศษนะครับ คันนี้เสนอขายนะครับ ป้ายแดงล้านหก วันนี้เอาไป แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยๆ เดิมๆ บางๆ แบบนี้เลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆฟิวท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเนทอโต้นั่นเองนะครับ ก็ช่วงหยุดยาวปีใหม่ก็ไปเที่ยวไหนกันมาก็ นะคงมีความสุขกันมากๆ แน่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็เอารถสวยมาให้พี่ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับพี่ๆก็ต้องสนใจกันแน่นอนสำหรับคันนี้ เพราะว่าคันนี้นะครับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับกับ Toyota Camry นะครับ Hybrid Navigator นั่นเอง นะครับหรือชื่อย่อเป็น สองจุดห้า เอช วี Navi นะครับตัวนี้ปี สิบเก้า นะครับแล้วก็ราคาเสนอขาย แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะครับตอนเป็นป้ายแดงเนี่ยราคาสูงพอสมควร นะครับราคาอยู่ล้านหก นะครับตัวนี้นะพอเป็นมือสองราคาก็หายไปครึ่งหนึ่ง นะเหลือ แปดหนึ่งเก้า แปดหนึ่งเก้า ตัวนี้นะผมบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่มีเก็บงานและรถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับเป็นรถป้ายแดงของ Toyota K Motor นะครับเป็นรถหน่วยงานนะเช่าใช้ตามระยะปลดประจำการนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับ ดูสีนะครับดูตัวเงาแสงทุกอย่างนะครับเดิมครบหมด คันนี้ก็น่าสนใจตรงที่ว่าด้วยตัวเลขไมล์แล้วก็ตัวราคาปกติรุ่นนี้มันจะอยู่ประมาณ แปดห้า แปดสาม นะครับแต่พอมาเป็นคันนี้เหลือ แปดหนึ่งเก้า นะครับเลขไมล์แสนสองขับดีนะคันนี้ผมไปรับมานะคันนี้ก็ต้องบอกว่าเดิมจริง ไม่ว่าจะเป็นชุดกันชนที่ชิดแบบนี้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุด นะครับแล้วก็ตัวกันชนเนี่ยไม่มีรอยหินเลย ไม่มีรอยหินเลยคันนี้คือรถยังไม่ได้เก็บงานนะครับรถเพิ่งซื้อมาแบบใหม่ๆหมาดๆเลยตอนช่วงก่อนหยุดยาวเนี่ย สวยมากฝากระโปรงฝากระโปรงไม่มีสะเก็ดหินไม่มีใดๆทั้งสิ้น นะครับแล้วก็ราคาดีนะครับขับง่ายนะมันประหยัดน้ำมันนะครับถึงเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าเป็นเครื่องยนต์สองระบบ เป็นไฮบริดนะครับของ Toyota ตัวแบตเตอรี่ก็รับประกันยาวเนาะถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับก็อีกสี่ปี นะครับนะเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุดชุดกันชนแน่สนิทนะครับตัวล้อแม็กเนี่ยได้เป็นขอบสิบเจ็ดสำหรับไฮบริดนะครับโลโก้ไฮบริดอยู่ครบ นะครับได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า นะครับแล้วก็เส้นสันขอบประตูเนี่ยเดิมหมดทั้งคัน เดิมหมดทั้งคันนะครับดูเงาแสงนะครับตอนมันตกกระทบนะครับสวยมาก สวยมากตัวนี้นะครับด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันชุดกันชนด้านหลังก็แทบสนิทเลย นะครับยางก็เป็นมิชลิน Primacy นะครับแต่ว่าได้ยางปียี่สิบสองนะครับคันนี้ ได้ยางปีสองพันยี่สิบสอง นะครับเส้นสันคมสันชัดเจนนะประตูมือเปิดเป็นโครเมียมทุกอย่างเดิมหมด ทุกอย่างเดิมหมดนะครับตัวนี้นะฝั่งเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาสี่จุด ฝั่งเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาสี่จุด นะครับเดิมเดิม เดิมเดิม ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะถ้าเป็นตัวไฮบริดนะมันจะเป็น แอล อี ดี ทุกดวง นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ โลโก้ K-Motor ยังอยู่แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านท้ายสี่จุด อยู่ครบ นะครับอยู่ครบ นะครับรถสวยๆเดิมๆ นะครับดูเซ็นเซอร์สี่จุดเดิมครบหมดเลยนะครับไฟทับทิมซ้ายขวามีให้ นะครับคือดีไซน์ของเขาเนี่ยออกแบบมาได้ดีนะครับสำหรับ Camry โฉมนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดพาเช็คโครงสร้างด้านท้ายกัน นะครับว่าจะสวยจะเดิมขนาดไหน นะครับ นะเปิดมามันจะมีห้องเก็บสัมภาระมันจะเป็นประมาณนี้เลยกว้างๆนะครับกว้างๆนะครับแล้วในนี้มันก็จะมีพวก หลุมล้ออะไหล่นะครับ นะครับเดิมๆนะมันจะมีหลุมล้อแล้วก็พวกซีลทางมะพร้าวอะไรต่างๆให้ นะครับ สวยเนียน นะครับสวยเนียน นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมครบ นะครับ นะด้านท้ายก็กระจกเดิม Toyota นะครับกระจก Toyota แท้แล้วก็ซีลประตูเนี่ยเดิมหมด ซีลพวกเนี้ย ไล่มาถึงด้านบน นะครับ เห็นได้เลยว่ารถคันนี้เดิมมากนะครับแล้วก็ เนี่ยหัวน็อตฝาท้ายไม่มีแกะนะครับก็บ่งบอกได้ว่ารถคันนี้ไม่เคย ซ่อมหรือทำอะไรใดๆนะช่วงฝาท้ายมาแน่นอนนะครับ สีเดิมๆบางๆ สีเดิมๆบางๆ นะครับรถสวย นะครับรถสวย นะครับคันนี้นะครับพี่นะแล้วก็พวกขอบประตูเนี่ยจะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับกระจกติดฟิล์มเบอร์หกสิบบานหน้าสี่สิบ นะครับ ภายในสวย ภายในสวยนะครับกริบๆเลย นะครับมีแอร์หลังนะมีม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างนิรภัยแล้วก็ หลังคาซันรูฟมีมาให้ นะครับ ประตูก็เป็นประตูเดิม นะครับประตูก็จะเป็นประตูเดิมนะครับซีลเดิมทุกอย่าง นะครับ ซีลเดิมทุกอย่าง นะครับขอบประตูเดิมนะครับปิ๊งปิ๊งเลย นะครับคือรถคันนี้ผมเพิ่งซื้อมานะครับรถยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะ นะครับเปิดเช็คโครงสร้างกันนะครับนี่เดิมนะ โครงสร้างพวกนี้ นะครับเดิมครบหมด นะครับ แล้วก็พวกแถบสีเขียวตัวนี้พวกนี้ยังอยู่เลย นะครับราคาประหยัดนะสำหรับคันนี้นะครับแปดหนึ่งเก้านะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะแอดมาพูดคุยกันได้นะครับตามไลน์แอดเนาะที่ผมแปะไว้ใต้เบอร์นั่นเอง นะครับ นะรถเดิมๆนะเบาะไม่มีฉีกขาดเลยรถเลขไมล์แสนสองเท่านั้น รถเลขไมล์แสนสองเท่านั้น นะครับแล้วคันนี้นะราคาดีด้วย แปดหนึ่งเก้าคือราคาพวกนี้ จริงๆราคาตอนมันเปิดตัวราคามันก็สูงอยู่แล้วนะแต่พอรถมันตกมากี่ปีเนี่ยปีสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ห้าปีกว่าหกปี นะครับ ถือว่ารถมันระบบการใช้งานมันยังดีทุกอย่างนะครับแล้วแต่ราคาเนี่ย ก็ปรับลงมาหายไปครึ่งหนึ่งเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารถแนะนำรถ segment ใหญ่ๆนะครับก็แคมรี่ตัวนี้ที่ราคาจับต้องได้ถ้าคันนี้ฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับพวกระบบอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆเขามีมาให้ครบครันนะกระจกเป็นออโต้สี่บาน central lock ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้ามี memory seat มีอะไรให้ นะครับแล้วก็ซอกแก้มเดิม ซอกแก้มเดิม นะครับพวงมาลัย multifunction สามก้านนะครับมีล็อกความเร็วนะครับมี cruise control ให้แล้วก็ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ นะครับตัวนี้ก็เลขไมล์เพียงแสนหก นะเลขไมล์เพียงแสนหกเท่านั้นเอ้ยแสนหกไม่ใช่สิ เลขไมล์แสนสองผมพูดผิดนี่เลขไมล์แสนสอง นะครับ พวกระบบการแจ้งเตือนต่างๆ มันจะขึ้นที่หน้าจอหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกลมยางอะไรต่างๆนะยางอ่อนนะ มันจะเตือนทั้ง ห้า เส้นเลยนะ รวมถึงยางอะไหล่ หน้าจอก็เป็นตัว Navigator นั่นเอง นะครับนะเป็นทัชสกรีนบลูทูธได้นะครับ แต่กระจกมองหลังนะครับ ก็จะเป็นตัดแสงออโต้ นะครับ ตัวแอร์เนี่ยจะเป็น Dual Zone นะครับนะแอร์เป็น Dual Zone นะครับ จะเป็นอิสระซ้ายขวา ถ้าเป็นตัวพรีเมียมเนี่ยแอร์มันจะเป็น Triple Zone จะเป็น สาม โซนนั่นเอง ส่วนตัว Wireless Charge หรือ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้ก็จะมีมาให้เหมือนกันนะครับ รวมถึงเกียร์นะครับ พี อาร์ ดี เอ็น เอส มีเหมือนกันนะครับ Eco Mode Power Mode Mode Sport นะครับ อี วี นะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับ แล้วก็ตรงนู้นมันจะมีไฟ Ambient Light นะ มันจะมีไฟ Ambient Light อยู่ด้านใน นะครับ ถือว่าคันนี้สมบูรณ์นะ ถือว่าคันนี้สมบูรณ์นะ เพราะว่าช่วงประตูอะไรต่างๆนะครับ เดิมครบหมดเลย เม็ดอาร์คก็มีให้ดูครบ นะครับ นะ เครื่องก็เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ คือกำลังเครื่องอ่ะมันไม่หมดอยู่แล้ว กำลังเครื่องมันไม่หมด เพราะว่าเครื่องมันใหญ่นะครับ และยิ่งเป็น ไฮบริดด้วยนะฮะ มันก็จะได้แรงม้าจากตัวมอเตอร์ไฟฟ้าขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ยเดิมหมดเลย เดิมหมดเลย นะครับ ฝากระโปรงก็เดิมสวยนะ รถยังไม่ได้คลีนเลยเนี่ย รถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย นะ มันก็จะมีจุดๆๆๆประมาณแบบเนี้ย นะครับ แต่รถคือต้องยอมรับว่าสวยจริง สวยจริง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตหัวโช้ค น็อตแก้มข้างทุกอย่างนะครับ มันจะไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับ รวมถึงเนี่ยเบ้าหัวโช้คหรือเขาเรียกกะโหลกเนี่ยกะโหลกหน้ามันจะมีซ้ายขวา มันยังเดิมอยู่เลย นะครับ แล้วก็พวกคานหน้าเนาะชิ้นนี้ต่างๆนะครับ ก็เดิมเนี่ยมองลงไปข้างล่างยังเห็นซีลทางมะพร้าวของโรงงานอยู่เลย นะครับ คือหนึ่งนะที่คนใช้ไฮบริดนะครับ ก็คือเรื่องความประหยัด นะครับ ความประหยัดแล้วก็อัตราเร่งนะครับ มาไวตอบสนองดีนะครับ แล้วก็เรื่องการดูแล maintenance เนี่ย ตอนนี้ก็คือแบบเข้าถึงได้หมดแล้ว อู่คนไทยเก่งอยู่แล้วนะครับ ซ่อมได้หมด แบตเตอรี่ไม่ต้องกลัวแบตพังอ่ะ จริงๆ พวกเนี้ยแบตมันก็รับประกันจากศูนย์อยู่แล้วนะครับ สิบ ปี นะครับ แบตมันเปลี่ยนเป็นโมดูลได้นะครับ มันไม่เหมือนรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ครับ